เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมมือถือที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Etheria Restart เกมแนว Turn based RPG ภาพสไตล์อนิเมะที่ผมเชื่อว่าผู้เล่นเกมนี้ต้องง่วนไปกับการตาม tier list และก็การปั้นตัวละครกันอย่างแน่นอน หรือว่าจะเป็น Shadowverse: Worlds Beyond เกมการ์ดที่มีแอนิเมชันสุดอลังการจากทาง Cygames ที่หลังจากเปิดตัวมาก็ ถูกรีวิวแง่ลบเป็นอย่างมากบน Steam หรือว่าใน Play Store ก็ยับพอกันครับ ก็ต้องมาดูกันว่าทาง Cygames เขาจะปรับเกมให้กลับมาเป็นที่น่าพึงพอใจได้หรือไม่ หรือว่าจะเป็น Uma Musume เกมที่ทำให้คนติดม้าหมายถึงม้าสาวนะครับ ที่ตอนนี้กลุ่ม community ของเกมก็กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เปิดให้เล่นกันในระดับของ global ไปแล้ว มาในเดือนนี้จะมีเกมมือถืออะไรออกมาให้เล่นกันบ้าง พวกเรา Pocket Pixel มาแนะนำให้ฟังกัน เริ่มต้นเดือนกันที่กระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เกมแนว MMORPG ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นจอมยุทธไปท่องยุทธภพ เย้ยท้าฟ้าดินข้าเป็นหนึ่งในใต้หล้า ลงให้ทั้ง PC และมือถืออย่าง Android และ iOS ตัวเกมมี launcher เป็นของตัวเองไม่ต้องเล่นผ่าน Emulator ให้ยุ่งยากครับ เปิดให้เล่นกันในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ต้นเดือนเลยสำหรับกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 มาพร้อมกับประสบการณ์โลกยุทธภพสุดยิ่งใหญ่ ด้วยกราฟิกจัดเต็มจาก Unreal Engine 4 และระบบการเล่นสุดล้ำ ที่ให้เลือกสำนักได้ถึง 11 สำนัก สามารถปรับแต่งรูปลักษณ์ตัวละครได้ตามใจชอบ เพราะโหมดการเล่นหลากหลายไม่ว่าจะเป็น PVP PVE ไม่ว่าจะเป็นลงบอสลง dungeon หรือว่าประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์ก็ทำได้ พร้อมระบบเทรดของผ่านตลาดกลาง ใครที่เป็นสายแบบเจ้ายุทธภพเนี่ยบอกเลยครับห้ามพลาด ถัดมากับเกม Foretales เกมการ์ดแนวเล่าเรื่องแบบ RPG ที่เคยลงไปแล้วบน PC มาในครั้งนี้port มาลงมือถืออย่าง iOS และ Android ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็น v o l p a n จอมโจรผู้มีนิมิตวันสิ้นโลก ซึ่งผู้เล่นจะต้องใช้กลยุทธ์ในการจัดการไพ่และเลือกทางเดินให้ดีเชียวล่ะ เพราะทุกการตัดสินใจอาจจะทำให้สถานการณ์พลิกผันจากหน้ามือไปหลังส้นเท้าได้ ซึ่งตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องหลายเส้นทางครับเล่นและซ้ำได้ โดยผู้เล่นจะสามารถเลือกแก้ปัญหาด้วยการเจรจาลักลอบ หรือสู้โดยตรงก็ทำได้เหมือนกัน โดดเด่นด้วยงานศิลป์วาดมืองานภาคเต็มรูปแบบและดนตรีประกอบ พร้อมให้คุณเข้ามาสวมบทบาทใน Foretales
They do not want us down there.
ถัดมากับเกมที่ทำให้โรคทาลาโซโฟเบียของคุณกำเริบครับกับ Subnautica เกมแนว Action Adventure ที่ให้เราสวมบทบาทเอาชีวิตรอดบนดวงดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยน้ำ ซึ่งในครั้งนี้port ลงมาจาก PC ลงให้บนมือถือทั้ง iOS และ Android ในวันที่ 8 กรกฎาคมเช่นเดียวกัน โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ยานอวกาศ คิดอะไรไม่รู้อยากตกลงมาแล้วก็ดิ่งโลกหมายถึงดิ่งน้ำนะครับในดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งผู้เล่นจะต้องสำรวจสร้างอุปกรณ์ประดิษฐ์และก็ยานพาหนะ พร้อมกับรับมือจากภัยอันตรายจากสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ขณะเดียวกันผู้เล่นก็จะต้องค้นพบความลับของโลกใต้น้ำใบนี้ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดไปจากดาวเคราะห์ดวงนี้ให้จงได้ ถัดมาที่เกม Party Royale ที่มันไม่ใช่ Fall Guys ที่บ้านนะครับ แต่มันคือ Arena of Dreams เกมแนว Party Battle Royale ที่มีผู้เล่นมากถึง 24 คนใน map เดียว เพื่อเฟ้นหาผู้ที่เก่งกว่าชาวบ้านเพียงหนึ่งคนครับ ลงให้กับ iOS และ Android ในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ โดยเกมนี้เป็นเกมแนว Casual สายปาร์ตี้อะครับเพื่อน มันก็จะมีมินิเกมกว่า 15 แบบ เช่น Ladder Falls Snake Charmer Rock Paper Tag และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้เกมก็อนุญาตให้คุณปรับแต่งตัวละครได้ตามใจชอบเลย แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นกันก็ได้นะครับ แบบว่าใครที่แบบว่าเอ้ยอยู่บ้านคนเดียวแล้วเหงา เอามาเขกหัวเพราะแม่งเกรียนกันได้ใน Arena of Dreams ก็เกมนี้ห้ามพลาดนะ ถัดมากับเกมอินดี้สุดปั่นสุดกาวที่เป็นธีมของการต่อสู้อย่าง Punch TV Ultimate Fight Show เกมแนว Action Fighting ที่ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพื่อนแค่บังคับตัวละครในสังเวียนแล้วก็ตุ๊บตับตุ๊บตับกันพอ มันก็จะให้อารมณ์เหมือนกับ Mugen Fighting ที่ลงให้กับทั้ง iOS และ Android ในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ โดยเป็นเกมต่อสู้แบบทีมที่เน้นความมัน เน้นการต่อสู้แบบไม่ต้องคิด combo ให้วุ่นวาย แบบว่าเห็นปุ่มมาแล้วก็กดไปแค่นั้นก็พอครับ แต่นั่นยังไม่หมดครับผู้เล่นจะได้ควบคุมนักสู้จากหลากหลายตัวละคร เพื่อฝ่าฟันศึกกว่า 65 แบบ และมีตัวละครให้เลือกเล่นถึง 55 ตัว รวมถึงการเข้าร่วมกับการแข่งขันในโหมดต่างๆไม่ว่าจะเป็น PVP Co-op หรือว่าการต่อสู้กับ AI ที่จะแบ่งเป็นฝั่งละ 3 คนมาตุบตับตุบตับกัน ใครชอบความรุนแรงหรือแบบว่าเอ้ยวันนี้มีเทสโทสเตอโรนอยู่ในเลือดเยอะ มามาซัดกันได้ครับกับ Punch TV Ultimate Fight Show ถัดมากับเกมมือถือแนว Idle ที่ปล่อยจอย AFK กับเกม Echoes of Creation - Auto RPG เกมมือถือแนว Idle RPG ที่จะเราก็ไม่ต้องเล่นเกมด้วยมือถือตัวเองเราตลอดเวลาครับ แค่เข้ามาใส่ของ อัพ skill แล้วก็ปล่อยให้เกมมันเล่นไปเองต่อ ที่ในครั้งนี้ลงให้กับ Android เพียงอย่างเดียว มาในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ โดยเกมนี้เป็นเกม RPG Fantasy ที่ผสมผสานการต่อสู้อัตโนมัติเข้ากับความลึกเชิงกลยุทธ์แบบ ARPG โดยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมระดับตำนานอย่าง Path of Exile และ Diablo 2 ที่สามารถปรับแต่งตัวละครได้ทั้ง skill item แบบทำได้อิสระเลยครับ อีกทั้งยังมี dungeon ที่หลากหลายไปพร้อมๆ กับความยากและของรางวัลที่เพิ่มขึ้น รอให้ผู้เล่นออกไปเดินทางกันได้แล้วกับ Echoes of Creation
Sometimes things don't go exactly as planned.
ถัดมากับเกมแนว simulator สร้างสะพานที่เหล่าช่องแชทลิงต่างเรียกหาสถาปนิกชื่อดังอย่างลุงนายจีสปอต มาวาดลวดลายกันไปกับเกม Bridge Constructor Studio เกมแนว simulation สร้างสะพานที่อิงมาจากหลักฟิสิกส์เข้ามาในเกมด้วย ที่ในครั้งนี้port มาจาก PC ลงให้ในมือถือทั้ง iOS และ Android โดยในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นวิศวกรสร้างสะพานในรูปแบบ 3 มิติสุดน่ารัก ที่จะให้เราแก้ puzzle ว่าทำอย่างไรดีให้รถมันข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ โดยในครั้งนี้มีด่านให้เล่นถึง 70 ด่าน ทั้งมีฉากแล้วก็ยานพาหนะหลากหลายจำพวกเมืองภูเขาป่าพร้อมยานพาหนะ ทั้งรถบรรทุกรถตู้ส่งของรถบัส ให้เราได้แก้ปัญหาไปกับเกม Bridge Constructor Studio เนี่ยแหละเราสามารถบอกพ่อแม่ได้ว่า เอ้ยพ่อครับแม่ครับ หนูเป็นวิศวกรแล้วครับ ถัดมากับเกมที่จะให้คุณรับบทเป็นพระเอกในมังงะเรื่องสาวยันดันเจียน แต่ไม่เหมือนตรงที่คุณไม่ได้เจอกับสาวยันสุดโมเอะและตัวคุณก็ไม่อนาถเหมือนกับพระเอกในเรื่องขนาดนั้น เกมนั้นก็คือ Dungeon Hiker เกมแนว RPG Roguelike ที่ใช้การ์ดในการต่อสู้ให้เราสำรวจ dungeon รูปแบบ3มิติลงให้กับ Android และ iOS ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ โดยเริ่มมาผู้เล่นจะอยู่ในคุกใต้ดินอันมืดมิดแล้วก็หาทางเอาชีวิตรอด โดยการสำรวจ dungeon หาทรัพยากรมีระบบเอาชีวิตรอดจากการความหิวความเหนื่อยล้า และใช้การ์ดในการต่อสู้กับ monster ใน dungeon นี้ รอให้ผู้เล่นมาผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดไปด้วยกันกับ Dungeon Hiker ครับ ถัดมาที่เกม Fate Reawakened ครับ ที่คราวนี้มันไม่ใช่อนิเมะเรื่อง Fate แต่อย่างใด มันเป็นเกมแนว Action RPG ผจญภัยใน dungeon ที่เคยลง PC มาแล้ว ในครั้งนี้ port มาลงให้กับ Android และก็ iOS ในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ครับ โดย Fate Reawakened นั้น ในคราวนี้จะเป็นภาครวมของเกม Fate ทั้ง 4 ภาคมัดรวมกันในภาคนี้เลย ซึ่งจะมีระบบสุ่ม dungeon เปลี่ยน element ปรับแต่งฮีโร่ได้ มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจและมีมินิเกมอย่างตกปลาด้วย ใครที่เคยเล่นเกมนี้ภาคก่อนๆมาแล้ว หรือว่ายังไม่เคยเล่นเกมซีรีส์นี้ สามารถจับจองลองกันได้ครับ มาถึงช่วงปลายเดือนกับเกม Sonic Rumble ที่ถูกเลื่อนมาจากเดือนพฤษภาคม 2 เดือนก่อน และเช่นเคยลงให้กับ Android และ iOS ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ถ้าคราวนี้ไม่ติดโลกเลื่อนเราคงจะได้เล่นกันในปลายเดือนนี้แน่นอนครับ โดยตัวเกมคือแนว Action Battle Royale และถ้าเข้าใจแบบหยาบๆไปเลยมันไม่ใช่ Fall Guys อีกแล้วเพื่อน <laughs> เข้าใจว่ามันไม่ใช่ Fall Guys อ่ะ มันเป็นเกมปาร์ตี้ multiplayer สุดวุ่นวายที่เล่นแล้วอู้ถึง 32 คนเลยเหรอวะ นั่นแหละครับ ที่ 32 คนนี้จะต้องมาแข่งขันกันในด่านหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดความเร็ว Survival หรือว่าเก็บวงแหวน พร้อมกับฟีเจอร์เล่นกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวแบบกลุ่ม 4 คน ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครโปรดจากซีรีส์ Sonic มาวิ่งและปรับแต่งตัวละครกันได้ด้วย พร้อมกับดนตรีประกอบที่เร้าใจและคุ้นหูแฟนๆของซีรีส์นี้เป็นอย่างดี ผู้เล่นสายเกมปาร์ตี้หรือไม่ก็เหยื่อของคุณที่หลวมตัวมาเล่นกับคุณด้วยเนี่ยห้ามพลาดเกมนี้เป็นอันขาดครับ และอีกหนึ่งเกมปลายเดือนอีกเกมอย่าง Pompo Backpack Heroes เกมแนว Auto Battler RPG ที่มันจะเป็นสไตล์ภาพแบบพิกเซลลงให้ทั้ง iOS และ Android ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ โดยเป็นเกมแนววางกลยุทธ์ประจนภัยที่นำเสนอการจัดการไอเทมในกระเป๋าเป้นะครับ ที่ผู้เล่นจะได้ร่วมเดินทางไปกับปอมโป้ หมีน้อยผู้กล้าหาญและเหล่าสหาย 36 คนเพื่อสำรวจโลกแฟนตาซีโพโพเรีย อันเต็มไปด้วยปริศนาและก็เวทมนต์รวมไปถึงภัยจากจอมมารร้ายอย่างลัมป้า จุดเด่นของเกมอยู่ที่การจัดการกระเป๋าเพื่อวางกลยุทธ์บริหารเนื้อที่แล้วก็ทรัพยากรไปพร้อมๆกัน นั่นแหละครับเหล่านักผจญภัยทั้งหลายจัดกระเป๋าให้พร้อมแล้วไปผจญภัยกับเจ้าปอมโป้กัน และนี่คือเกมมือถือประจำเดือนกรกฎาคมที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจ เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะจ้านายจ้าเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเกมอะไรที่น่าจับตามองสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเกมแนวอินดี้ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ port มาจาก PC อีกทีนึง ส่วนตัวผมก็ว้าวกับเกม Subnautica ที่ port มาลงกับเกมมือถือนั่นแหละครับ เพราะผมเสียเวลาชีวิตไปกับเกมดำน้ำ Open World เอาชีวิตรอดเนี่ยเยอะมากๆบนเวอร์ชัน PC ก็แบบว่าเล่นไปแล้วก็เอาชนะโรคกลัวท้องทะเลที่ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรโผล่มาแง้มขาเราได้ตลอดนะครับ แต่ผมอยากให้เขาเพิ่มฉลามเข้ามาในเกมนี้เพราะฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมไม่ชอบคุณงับ